ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะอัตราค่าโดยสารเข้ากรุงเทพท่านละ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะคะ สองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะโปรดยืนถอยห่างแนวเส้นสีเหลืองด้วยนะคะ ที่นี่สถานีรถไฟนครปฐมที่นี่สถานีรถไฟนครปฐมผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายาและสถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เรามองดีๆนะครับข้างหน้าจะเห็นขบวน หนึ่งหนึ่งสองห้านะครับ มาจ่อเข้านครปฐมเรามองไกลๆแล้วลิฟต์นู่นจะมีขบวนสองหกหนึ่งอย่างนี้ จ่อเข้ามา สามสี่ ขบวนติดเลยครับ การจราจรหนาแน่นมากๆเรามองไปทางนี้นะครับ จะเห็นรถจากไอ้น้ำขบวนเก้าศูนย์เจ็ดที่เพิ่งเข้า นครปฐมมาสักครู่นะครับ ไปจอดรถอยู่หน้าวัดพระงาม ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์สามสองก็เลี้ยวลงทางล่องนะครับ เลี้ยวลงทางล่องไปแล้ว ในขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับเขาจะเข้ามาทางหนึ่ง หรือไม่ก็ทางสองเลยนะ เข้ามากันต่อเนื่องเลยครับ
รายจากขบวนรถนะครับสักครู่จะมีขบวนรถพิเศษขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองห้า เข้าเทียบชานชาลาครั้งที่สองครับ
ขบวนหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับเป็นรถฟีดเดอร์เชื่อมต่อ รถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีน้ำเงินครับ รถเที่ยวนี้วิ่งระหว่างธนบุรีนครปฐมครับ ถ้าได้ดูมาสักครู่นะครับลอง เพ่งดูดีๆนะครับก็จะเห็นว่าขบวนหนึ่งหนึ่งสองห้าที่จอดอยู่ที่ เสาเข้าเขตในนครปฐมนะครับ และด้านท้ายขบวนหนึ่งหนึ่งสองห้านะครับก็จะเห็นไฟอยู่ลิบๆเป็นขบวนรถธรรมดาสองหนึ่ง เลี้ยวหัวหินนะครับ ผมก็ยืนอยู่ตรงสะพานลอยข้ามชานของ สถานีรถไฟทางคู่นะครับที่จะสร้างใหม่ของนครปฐม ซึ่งเราก็ได้หวังว่าโครงการนี้จะเสร็จไวๆนะครับ พอเห็นทั้งปริมาณความหนาแน่นของรถและก็ผู้โดยสารแล้วก็เป็นสมควรยิ่งนะครับต้องทำทางคู่
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาครั้งที่สองเป็นขบวนรถพิเศษขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองห้า
เห็นนะครับผู้โดยสารลงมามากมายเลยครับ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรี ปลายทางสถานีนครปฐมครับ
ผู้โดยสารลงมาเต็มรถเลยนะครับ ผมคาดคะเนด้วยสายตาน่าจะอยู่ราวๆ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะ ก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีขบวนสองหนึ่งตามเข้ามาต่อเนื่องเลยฮะ ดูเหมือนสองหกหนึ่งยังเข้ามาไม่ได้นะครับก็มีขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณสามแปดไล่มานะครับ ก็จะต้องรอสามแปดเข้าก่อน ขบวนสองหกหนึ่งถึงจะเข้าได้ครับ